สวัสดีครับผมกล้ารัชกิจนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาชี้จุดตายนะครับพี่ๆของเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับผมรุ่นดีเยี่ยมนะครับหรือว่าดอยนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ อันนี้จะเป็นจุดจ่ายตังค์ส่วนตัวสำหรับผมเองนะครับพี่ๆที่ผมใช้เนาะ ดูแล้วถ้าชอบผมซื้อเลยนะครับมีแบบนี้ผมซื้อเลย นะครับผมอ่ะเดี๋ยวจะเป็นยังไงเรามาดูกันนะครับพี่ๆก่อนอื่นถ้าใครมีที่บ้านนะครับพี่ๆใครอยากปล่อยนะครับผมรับเช่านะนะครับผมผมรับเช่านะครับผมสภาพนี้ผมก็สตาร์ทได้ที่ หนึ่งพัน นะครับ สตาร์ทที่ หนึ่งพัน นะครับผม อ่ะมาครับพี่เดี๋ยวผมจะเอาแบบไวๆง่ายๆจุดตายสำหรับผมง่ายๆอ่ะมาครับพี่ๆอย่างแรกครับผมพลิกมาที่ด้านขวาครับพี่ๆ พลิกมาที่ด้านขวาครับขอบข้างเหรียญครับพลิกมาที่ด้านขวาครับพี่ๆตรงสี่นาฬิกาเห็นไหมฮะ มันจะมีตัวตัดอยู่ครับพี่ๆมันจะเป็นเป็นร่องนะครับพี่เป็นร่องจึ๊กเข้าไปนะครับเป็นบั้งนะครับพี่ตรงนี้นะครับตรงสี่นาฬิกาครับประมาณตรง หัวเข่านะครับของหลวงพ่อสี่นาฬิกานะครับเป็นยังไงเดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับ อ่านี่ครับพี่ๆเห็นไหมฮะมันจะเป็นร่องตัวตัดแบบนี้ครับพี่ๆตรงสี่นาฬิกานะครับผม เป็นแบบนี้เลย ต่อมาจุดที่สองครับพี่ๆด้านบนครับผม นี่ครับพี่ๆเห็นไหมฮะตรงประมาณสองนาฬิกาครับพี่ๆตรงสองนาฬิกาครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูดีกว่านะน่าจะชัดอ่านี่ครับพี่ๆ มันจะเป็นแบบว่าเป็นแบบจึ๊ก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 ครับพี่เป็นตัวตัดนะครับพี่ๆตรงเนี้ยจึ๊ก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 ประมาณนี้นะครับพี่ตัวตัดประมาณนี้นะ นะครับผม อ่าจุดที่สามก็ตรงนี้ครับพี่ๆพลิกมาด้านข้างครับ นี่ครับประมาณแปดนาฬิกานะครับพี่แปดนาฬิกานะครับผมมันจะเป็น บ้างๆแบบนี้เหมือนกัน อ่า อันนี้คือ จุด อีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมดู นะครับผมแต่ทั้งใดทั้งนั้นแต่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับพี่ๆถ้าสมมติว่ามันไม่ใช่ตัดแบบว่า ขาดครึ่งนะครับพี่ๆแบบตัดครึ่งแล้วฉีกครึ่งอย่างเงี้ยถ้าเป็นแบบว่าตัดไปเลยนะครับผมผมแนะนำไม่ให้เล่นนะแต่ตัดแบบเป็นแบบว่า เนียนๆไปเลยครับพี่ตัดแบบเนียนๆไปเลยนะครับผมแล้วผมจะขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะครับ เนี่ยถ้าตัดแบบนั้นนะครับพี่ๆแนะนำไม่ให้เล่นนะครับผมแนะนำไม่ให้เล่นเลย นะครับพี่ๆ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆประมาณนี้นะครับพี่ๆใครมีก็สามารถส่งมารับชมได้นะครับสภาพนี้ผมก็สตาร์ทที่ หนึ่งพัน บาทนะครับสภาพนี้นะ นะครับอ่ะเดี๋ยวว่าถ้าสวยกว่านี้ผมก็อัพให้ได้นะครับผมถ้าสภาพ drop กว่านี้ก็ราคาก็ลงมานะครับพี่ๆอ่ะยังไงก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับผมใครมีก็สามารถส่งมาให้ที่ไลน์นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไลน์ไว้ให้ด้านล่างนะครับพี่ๆยังไงก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผมขอบคุณมากครับ